อีกครั้งกับนายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจของเรา channel เราก็เป็นเรื่องการลงทุนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูตลาดกันก่อนดีกว่านะนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามาดูตลาดวันนี้นะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับ เมื่อคืนดาวตกเนาะวันนี้วัน <laughs> แต่ว่าเซ็ตบวก นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภานะครับ ก็บวกมา สิบสอง จุดนะครับอ่าเรามาดูหุ้นที่เรียกว่า หุ้นยอดนิยมกันนะ พี ที ที เป็นไงครับ โอ้ก็บวกนะ ไปไปมาๆนี่จะกลับไป สี่สิบ แล้วอีกแล้วนะ <laughs> ใครได้ไปตอนช่วง circuit breaker นี่ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว อื่นๆดูนะครับอ่ะผมลองดูตัวเล็กบ้าง อัพยูเป็นไงบ้างครับวันนี้ ตัวทีเป็น Ox นะ อัพยูเป็นไง ก็บวกนะครับ บวก โอ้ไปไปมาจะกลับไป สิบ บาทแล้วนะครับอืมหุ้นตัวนี้นี่โอเคเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลย นะครับ ถึงแม้จะโดนล็อกดาวน์อะไรก็ดูเหมือนไม่ค่อยกระเทือน ตอนนี้ พี อี สามสิบเก้า เท่าแล้วนะ <laughs> ใครอยากรู้ว่าทำไม พี อี มันถึงแพงได้นะ ก็ ผมก็มีมีพูดคุยกันในกลุ่มนายแว่นลงทุนนะครับ ใครอยากรู้ ก็จะเข้าไปติดตามได้ แต่ว่าถ้าจะเข้ากลุ่มก็อาจจะต้องสมัครคอร์สก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเราดีกว่านะครับ โอเค ผมวันนี้จะมาคุยบทความที่ผมเขียนให้กับทาง Finnomena นะครับ ก็ฝึกอ่านงบการเงินนะครับ เพื่อเริ่มต้นลงทุนระยะยาวต้องทำยังไงนะครับ เฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินนะนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะ นะครับ การลงทุนในหุ้นเติบโตนะ เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเราทุกคนต้องการใช่ไหมครับ ถ้านักลงทุนระยะยาวที่มองการเติบโตในอนาคตได้อย่างแม่นยำเนี่ยก็เราก็เลือกลงทุนระยะยาวได้นะครับ อย่างน้อย สามถึงห้า ปีหรือ สิบ ปีก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเราแบบว่า projection ไปแม่นพอนะสำหรับคำว่าเติบโตเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเป็นของหวานของเราใช่ไหมครับ พอเราได้ยินได้เห็นคำนี้เราก็อยากจะเจาะลึกเข้าไปในตัวธุรกิจ นะครับ อยากเข้าไปดูงบการเงินมองหาปัจจัยอะไรก็ตามที่จะทำให้มันเติบโตนะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันดีจริงราคาไม่สูงนะ ก็มักจะลงทุน คือจริงเรามักจะเข้าไปแห่ตามกันนะครับ แล้วก็ทำให้ราคาเหมือนอย่างอัพยูเมื่อกี้เนี่ย นะ แบบว่าโอ้โห ราคาขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับ ทีนี้ว่าการที่เราจะมองหาหุ้นที่ต่ำกว่ามูลค่า แล้วก็เป็นหุ้นเติบโตที่คนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็นมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ จริงๆมันก็ไม่ยากนะสำหรับนักขุดหุ้นนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ยากนะ อย่างหุ้นหนึ่งเด้งอะไรเงี้ยหาไม่ยากเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะภาวะแบบนี้นะครับ ดูพื้นฐานจากงบการเงิน ซึ่งจริงอยู่ว่าการลงทุนเราก็ต้องมองไปในอนาคตมากกว่ามองย้อนกลับในอดีต แต่ว่าการที่ดูงบการเงินที่เป็นภาพอดีต มันก็สะท้อนอนาคตได้นะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราจะคัดกรองหุ้นที่จะดูเหมือนมันจะโต แต่ว่ามันไม่โตจริงเอาออกไปนะเราก็ลดผลจากการบาดเจ็บได้เฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้เรามั่นใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยกิจการที่เราสนใจมีฐานะทางการเงินที่แข็งแรงสามารถผ่านมรสุมร้ายได้นะครับมีร่องรอยแห่งการเติบโตนะที่อยู่ในงบการเงินที่เราวิเคราะห์เจาะลึกมาแล้วเนี่ยมาดูสัญญาณกันว่ามีอะไรบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งเป็นอย่างแรกที่เราต้องมองเลยนะครับพื้นฐานสำคัญของกิจการต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีฐานะทางการเงินที่แข็งแกร่งไม่งอนแง่นนะครับก็คือได้แก่มีสินทรัพย์ที่เติบโตพอกพูนขึ้นทุกปีนะไม่ใช่หดลงมีหนี้สินน้อยลดลงทุกปี มีหนี้สินที่เหมาะสมกับสภาวะการเติบโตในห้วงเวลานั้นๆบางทีช่วงนั้นน่ะจำเป็นต้องเร่งการเติบโตก็มีหนี้สินขึ้นได้นะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเราจะต้อง ห้ามมีหนี้สินเพิ่มขึ้นเลยมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะมีหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นไม่สูงเกินไปนะครับโดยที่ว่าเข้าข่าย ไม่เพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็นนะอย่างหุ้นโรงแรม ที่โด่งดังช่วงนี้นะสุดท้ายก็ต้องเพิ่มทุนพอเจอวิกฤตนะครับเพราะว่าหนี้สินต่อทุนก็สูงมากนะ มีกำไรเติบโต สะสมมีกำไรสะสมเติบโตเพิ่มขึ้นในภาพระยะยาวนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นทุกปีจากการทำมาหาได้อะไรแบบนี้นะส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้มันก็จะช่วยให้เราคัดเลือกหุ้นที่เหมาะสมเพื่อลงทุนระยะยาวแบบวางใจได้นะครับ อ่ะประการที่สองนะมาดูเมื่อกี้ประการแรกมีความสามารถในการทำกำไรไหมนะ แน่นอนที่สุดว่าหากกิจการดีมีการเติบโตก็ควรมีกำไรที่ดีตามไปด้วยถูกไหมครับแม้บางกิจการอาจจะเข้าสู่ช่วงแห่งการลงทุนครั้งใหม่นะมัน Fed Investment อ่ะ กำไรยังไม่มาหรือว่าติดลบก็มีนะแต่ว่าถ้าเราเห็นว่าการลงทุนนั้นเนี่ยมันจะทำให้กำไรมันกลับมาได้นะครับและดีขึ้นเมื่อตอนที่มัน break even หรือผ่านจุดคุ้มทุนไปแล้วเนี่ยก็เป็นอะไรที่จริงๆผมสนใจนะครับรอได้ผมรอได้เพราะผมดูพื้นฐานเขานะครับความสามารถในการทำกำไรสามารถประเมินได้จากรายได้ที่เติบโตขึ้นทุกปีต้นทุนที่ลดลงหรือเติบโตช้ากว่ารายได้กำไรขั้นต้นปรับตัวดีขึ้นแล้วก็กำไรสุทธิในบรรทัดสุดท้ายเนี่ยต้องมีแนวโน้มเติบโตนะนะครับ อ่ะประการที่สามกระแสเงินสดต้องดีนะครับบางกิจการมีกำไรดีงามพระรามแปดเลย <laughs> แต่กระแสเงินสดมันย่ำแย่นะครับเช่นกิจการขายเป็นเงินเชื่อแล้วก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบ กับซัพพลายเออร์เป็นเงินสดแบบเนี้ยบางทีก็ฝากฝากขายนะฝากขายแล้ววางไว้แต่ยังเก็บเงินไม่ได้ กระแสเงินสดมักจะติดลบนะกิจการที่ดีเมื่อกิจการที่ดีเนี่ยเมื่อขายมีกำไรดีกระแสเงินสดต้องดีด้วยนะครับควรจะดีด้วยสำหรับกระแสเงินสดเป็นตัว recheck นะว่า กำไรที่เขาทำได้เนี่ยมันยั่งยืนไหมเพราะว่าถ้ากำไรดีแต่ว่าเก็บเงินไม่ได้กระแสเงินสดไม่ดีอนาคตมัน ก็ดูไม่ค่อยดีมันจะทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับเรานะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางธุรกิจนะก็กระแสเงินสดติดลบเป็นเรื่องดีนะลองไปดูย้อนดูคลิปหลังๆของผมก็ได้นะครับมีมีเล่าให้ฟังอยู่ นะ ข้อสรุปและข้อคิดก็คือการเฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ว่า ควรค่าแก่การศึกษานะ ค่อยๆฝึกฝนทักษะสำคัญนี้ไปเรื่อยๆนะครับเส้นทางการลงทุนเนี่ยมันเป็นการเดินทางระยะไกลนะครับถ้าเรามีแผนที่ขุมทรัพย์แล้วก็รู้วิธีอ่านมันก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับอ่ะ ฝากคอร์สนะครับ คอร์สเฟ้นหาหุ้นเติบโตด้วยงบการเงิน ถอดรหัสอ่านงบการเงิน สร้างพอร์ตเงินล้านด้วยหุ้นเติบโต สาม คอร์สนะ ผมมัดรวมกันราคาเดียว นะครับ สาม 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 ก็มีคนมาเรียนค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยผมบอกเลยนะครับ ก็บางคนบอกว่าเป็นมือใหม่นะ เป็นมือใหม่ เรียนได้ไหม ผมบอกเลยว่ามีมือใหม่มาเรียนเยอะมาก <laughs> บางท่านนะครับ ไม่ได้ยังไม่เปิดพอร์ตเลยด้วยซ้ำมาเรียน เรียนเสร็จปุ๊บ บอกพี่แว่นผมไปเปิดพอร์ตเลย เนี่ย อย่างเงี้ย มีเยอะนะครับ สามคอร์สเนี้ย ใครสนใจเข้ามาได้ แล้วช่วงนี้ผมจะแถมเข้ากลุ่มคุยหุ้นด้วยนะ ก็จะมี คุยกันในเรื่องการแลกเปลี่ยนพูดคุยหุ้นนะครับ มีคนถามว่าไอ้กลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มใบ้หุ้นหรืออะไรไหม ไม่ใช่นะครับ เป็นกลุ่มที่พูดคุยแลกเปลี่ยน ข้อมูลหุ้นนะ ทางด้านพื้นฐานเรื่องด้านอื่นก็ได้ ด้านเทคนิคเลยก็ได้ ก็จะมีท่านอื่นที่อาจจะแบบมีคำถามเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย คือเหมือนกับเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มปิดหน่อยเพื่อไม่ให้ ข้อมูลมันกระจายเกินไปนะนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาสมัครกันได้เลยนะครับ สำหรับผมนายแว่นลงทุนก็เดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะ ก็วันนี้เซตบวกนะ แต่เราก็อย่าเพิ่งไปดีใจ <laughs> พรุ่งนี้อาจจะลบไปได้ แต่คืนนี้เรามาดูดาวอีกที คือบางคนบอกว่า เอ๊ะ พี่ พี่แว่น อ่า เป็นนักลงทุน วี ไอ ต้องดูดาวดูเซตด้วยเหรอ ผมว่าผมบอกว่าผมดูเพื่อความสนุกครับ ดูขำๆอ่ะ พูดกันอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าที่จริงเราก็ดูได้ ไม่ ไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ว่าที่เราให้ความสำคัญคือพื้นฐานกิจการนะครับ โอเค เท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่